ชาวกันย์ประจำวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ คุณได้ไพ่สามดาบที่กลับหัวเขาได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ตั้งตรง แฟนคุณอยากจะกลับมาง้อนะคะ อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ Eight of Swords หมายถึงการตัดสินใจหรือว่าการขอโอกาสนะ ตัวคุณเนี่ยสามดาบกลับหัวแปลว่า ความรู้สึกแย่ๆ หรือว่าโชคร้ายต่างๆ ในความสัมพันธ์หรืออาจจะหมายถึงรักสามเศร้าเนี่ย วันนี้จะไม่มีแล้วนะคะ มันจะหมดไปจากชีวิตคุณแล้ว เป็นไปได้ว่าการที่แฟนคุณเนี่ยเขากลับมาง้อเนี่ยเขาอาจจะ เลิกทำพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ทำให้คุณปวดใจแล้วก็ได้นะคะไพ่ Chemistry นะคะบ่งบอกว่าคุณสองคนน่ะมีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็มีความเป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่พลังจักรวาล reconsider นะคะ จักรวาลอยากให้คุณลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยคุณพอที่จะให้อภัยเขาได้ไหม ยังพอที่จะไปกันต่อได้ไหมนะคะ เมื่อคุณได้คำตอบของหัวใจแล้วเนี่ยนะ คุณก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนที่คุณรัก